เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
กระหังก็เราคู่กัน สิ่งของบางอย่างที่บางคนไม่ต้องการแล้ว และทิ้งเป็นขยะ บางทีก็อาจจะเป็นประโยชน์กับอีกคนหนึ่งได้เหมือนกัน จึงเป็นเรื่องปกติที่ตามแหล่งทิ้งขยะ มักจะเห็นมีคนมาเดินเก็บสิ่งของต่างๆ เอาไปเก็บรวบรวมไว้ เพื่อนำไปขายแลกเป็นเงิน และอะไรที่ทำเงินได้ ก็ถือเป็นอาชีพเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะคนไม่มีความรู้ อาชีพเก็บของเก่าขายจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะทำง่ายไม่ต้องใช้ความรู้ ไม่ต้องลงทุน ลุงดำก็เป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพเก็บของเก่าขาย โดยมีรถซาเล้งเก่าๆคันหนึ่งเป็นพาหนะคู่ชีพ ซึ่งก็สะดวกสบายไม่ต้องใช้น้ำมัน ใช้แรงถีบจากขาทั้งสองข้างของแกนั่นละ ที่สำคัญมีพื้นที่บรรทุกสิ่งของต่างๆได้อีกด้วย นับว่าเป็นพาหนะที่เหมาะกับการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งบ่ายมากแล้วจนเกือบจะเย็น ลุงดำถีบซาเล้งคู่ชีพของแกไปตามถนน กวาดสายตามองตามข้างทาง เจอสิ่งของต่างๆที่เป็นพวกขวดแก้ว ขวดน้ำพลาสติก หรือแม้กระทั่งลังกระดาษ ก็จะเก็บใส่รถเอาไว้ สิ่งของเหล่านี้สถานภาพของมันก็คือขยะ แต่สำหรับลุงดำมันคือเงิน แหงนมองบนท้องฟ้า ดวงตะวันที่สาดส่องอยู่เมื่อสักครู่ บัดนี้หลบเข้าไปอยู่หลังเมฆก้อนใหญ่ดำทะมึนทำให้บรรยากาศดูขมุกขมัวมืดครึ้ม แถมมีสายฟ้าแลบแป๊บป๊าบสลับกับเสียงร้องคำรามคือเหมือนฝนจะตก ลุงดำเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น เพื่อให้ถึงที่พักก่อนที่ฝนจะตก บางวันแดดร้อนเปรี้ยงหัวแทบระเบิด แกไม่เคยกลัว จะกลัวก็แต่ฝนนี่แหละ พอรถซาเล้งไม่มีหลังคา โดนฝนก็ต้องเปียก สิ่งของหลายอย่างที่เก็บมาอาจจะเสียหายได้ โดยเฉพาะที่เป็นพวกกระดาษอาจจะต้องทิ้งไปเลย และดูเหมือนจะไม่ทันแล้ว ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาเป็นเม็ดเล็กๆ รถเริ่มติดเป็นแถวยาว ลุงดำตัดสินใจ หันหัวรถซาเล้งคู่ชีพเข้าไปในซอยเล็กๆเพื่อหาที่หลบฝนแถวปากซอยคงจะยากเพราะผู้คนหนาแน่นจึงถีบเข้าไปเรื่อยๆลึกพอประมาณก็เห็นมีตึกสูง 3-4 ชั้นอยู่ข้างทางดูน่าจะเป็นตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จแล้วถูกทิ้งเอาไว้แต่อย่างไรก็ช่างเถอะเพราะตอนนี้ฝนเริ่มตกหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปหลบฝนในตึกนั้นทันที ซึ่งนับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและทันเวลาเพราะทันทีที่เข้าไปอยู่ในตัวอาคารฝนก็เริ่มเทลงมาทันทีเช่นเดียวกันลุงดำถอนหายใจอย่างโล่งอกนั่งมองสายฝนที่ตกลงมาเป็นสายพร้อมกับบรรยากาศที่เริ่มมืดลงเรื่อยๆและเริ่มวิตกกังวลถ้าฝนไม่หยุดตกก็คงไปไหนไม่ได้ หันมองไปรอบๆลักษณะเป็นห้องโล่งมีเพียงผนังสองข้างไม่มีด้านหน้าและด้านหลังมองออกไปเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นป่าหญ้าขนาดใหญ่ ลมพัดมาแรงๆก็จะหอบเอาละอองฝนเข้ามาด้วยจนบางทีรู้สึกหนาวต้องหยิบเอาขวดเหล้าขาว40 ดีกรีขึ้นมาจิบเพื่อเรียกความอบอุ่นหรือเพื่อเรียกความกระชุ่มกระชวยก็ไม่ผิดเพราะแกมักจะมีติดรถเอาไว้ตลอดเวลาเหมือนกับเป็นน้ำมันเครื่องแต่สำหรับใช้กับคน ลุงดำตะเวนเก็บขยะมาหลายปีแต่ไม่เคยเข้ามาในซอยนี้จึงดูแปลกที่แปลกถิ่นไม่คุ้นเคยและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าไม่มีทางเลือกต้องมาติดอยู่ในตึกร้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่แต่ถ้านึกสภาพถ้าต้องถีบรถซาเล้งไปกลางสายฝนอยู่อย่างนี้น่าจะดีกว่าอย่างน้อยๆก็มีเหล้าเป็นเพื่อนในขณะนั่งจิบเหล้าคิดอะไรเพลินๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างบนอาจจะเป็นชั้นสองหรือชั้นสาม ซึ่งถ้าเป็นคนก็ต้องอยู่บนนั้นก่อนที่เขาจะเข้ามาเพราะไม่เห็นมีใครเดินขึ้นไปหรืออาจจะมีทางขึ้นที่อื่นอีกก็เป็นไปได้เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็คงต้องบินมา และในขณะกำลังนั่งคิดก็ได้ยินเสียงคนเดินลงบันไดหันไปมองก็ปรากฏเป็นผู้ชายรูปร่างผอมเก้งก้างแก้มตอบดวงตาปูดโปนดูน่ากลัว สังเกตดูเนื้อตัวเปียกชุ่มเหมือนกับเพิ่งมาถึงทั้งสองฝ่ายต่างก็มีอาการแปลกใจ ลุงดำจึงชิงพูดก่อน เข้ามาหลบฝนไม่รู้ว่ามีคนอยู่ ไม่เป็นไรไม่ใช่ที่ของฉันหรอก ลุงดำเห็นว่าชายผู้นี้มีท่าทีเป็นมิตรจึงเทเหล้าใส่แก้วส่งให้ ลองนี่ซะหน่อยสิแก้หนาวได้ดีนะ ชายผู้นั้นรับแก้วเหล้าแล้วเทใส่ปากกล่าวขอบอกขอบใจในมิตรไมตรีซึ่งลุงดำก็ดูจะถูกใจเพราะอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนคุยไม่ต้องนั่งอยู่คนเดียวในที่แปลกๆอย่างนี้เหล้ามีเกือบเต็มขวดคงจะกินกันได้อีกสักพักใหญ่ๆหรือถ้าไม่พอจริงๆเดินเลาะชายคาออกไปซื้อที่ปากซอยก็ได้ เป็นคนแถวนี้หรือ ลุงดำถามขึ้นในขณะเทเหล้าส่งให้ ไม่ใช่หรอกแค่ผ่านมา ทั้งสองคนเหมือนกันคือแค่ผ่านมาเท่านั้น ไม่มีใครรู้อะไรมากไปกว่าใครจึงคุยกันเรื่องทั่วๆไปนั่งกินนั่งคุยกันอยู่สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนมีกลุ่มคนเดินออกมาจากในซอย ส่งเสียงเอะอะโวยวายดังลั่น แล้วอยู่ๆชายผู้นั้นก็ขอตัวขึ้นไปข้างบน บอกว่ารู้สึกง่วงขอขึ้นไปนอนก่อน ว่าแล้วก็เดินขึ้นบันไดไป ลุงดำเองก็งงแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร นั่งกินคนเดียวก็ได้คิดในใจว่าคืนนี้ถ้าฝนไม่หยุดตกก็จะนอนมันที่นี่แหละอย่างน้อยๆก็มีคนนอนเป็นเพื่อนแล้ว และกลุ่มคนที่ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่ก็มาหยุดอยู่ที่หน้าตึกตรงที่ลุงดำนั่งอยู่ หันหน้าหันหลังเหมือนกับจะมองหาอะไรสักอย่าง ในมือของแต่ละคนถือมีดถือไม้มาด้วยดูเหมือนกับกำลังตามล่าใครอยู่ ลุงดำรู้สึกใจคอไม่ดีถ้าจำผิดคนขึ้นมาก็จะยุ่ง ลุง เห็นมีใครผ่านมาทางนี้หรือเปล่า คนหนึ่งในกลุ่มนั้นถามขึ้น ไม่เห็นใครเลย แกตอบไปตามจริงเพราะไม่เห็นมีใครผ่านมาแต่ดูเหมือนคนพวกนั้นจะไม่เชื่อพยายามมองหาเหมือนกับมั่นใจมากต้องอยู่แถวๆนี้อย่างแน่นอน ทำให้ลุงดำชักไม่ค่อยแน่ใจนึกไปถึงคนที่นอนอยู่ข้างบนแต่เมื่อไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงเลือกที่จะอยู่เฉยๆเพราะถือมีดถือไม้มาด้วยอย่างนี้น่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงและในขณะกำลังสับสนอยู่นั้น ก็มีเสียงกุกกักดังมาจากข้างบน มันอยู่ข้างบน ใครคนหนึ่งพูดขึ้น และทั้งหมดก็วิ่งกูกันเข้าไปในตึกวิ่งผ่านลุงดำขึ้นบันไดไปชั้นบนทันทีลุงดำรู้สึกตกใจ ไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้ได้ยินเสียงคนตะโกน เจอแล้วมาอยู่นี่ จากนั้นก็มีเสียงการต่อสู้กันชุลมุนวุ่นวายพวกที่วิ่งขึ้นไป บางคนก็กลิ้งตกบันไดลงมาอย่างกับลูกขนุน และบางคนก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนลงมา ลุงดำรู้สึกแปลกใจ ผู้ชายตัวผอมคนเดียวทำไมถึงสู้กับคนหลายคนได้ และเมื่อคนกลุ่มนั้นถอยร่นลงมาข้างล่าง ชายผู้นั้นก็วิ่งตามลงมาด้วย และเมื่อลุงดำได้เห็นชายผู้นั้นอีกครั้ง ก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะสภาพของเขาในตอนนี้ ดูน่ากลัวมากราวกับเป็นคนละคนกับที่เห็นเมื่อสักครู่ ดวงตาปูดโปนแดงก่ำเหมือนกำลังโกรธจัด ใช้อาวุธในมือไล่ฟาดคนพวกนั้นเป็นพัลวัน จนแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง แต่ที่ประหลาดก็คือ อาวุธที่เขาถืออยู่ นั่นมันสากตำข้าวชัดๆ หรือชายผู้นี้เป็นกระหัง และในขณะที่รวมรันพันตูกันอยู่นั้น ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็ตามมาถึง และเข้ามาร่วมวงทันที ไม่ว่าใครก็รักตัวกลัวตาย กระหังตัวนั้นเห็นท่าไม่ดี ก็วิ่งหนีขึ้นไปข้างบน ได้ยินเสียงพึบพับเหมือนนกกระพือปีก และในขณะที่มีคนวิ่งขึ้นไป ก็มีสิ่งหนึ่งกางปีกพเยอพยาบออกไปทางป่าด้านหลัง โดยมีบางคนวิ่งตามไป ซึ่งก็คงจะไม่ทัน คนวิ่งบนพื้นดินกับคนที่บินอยู่ในอากาศ ความเร็วย่อมต่างกัน คนพวกนั้นหันมองมาทางลุงดำที่ยืนหลบอยู่ตรงผนังด้านหนึ่ง ดูมีท่าทีไม่ค่อยพอใจนัก คงจะคิดว่าลุงดำเป็นพวกเดียวกับกระหัง แล้วลุงล่ะเป็นกระหังด้วยหรือเปล่า หนึ่งในนั้นถามขึ้น ไม่ได้เป็นกระหัง แค่มาหลบฝน เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ลุงดำเริ่มใจคอไม่ดี กลัวจะถูกเหมาว่าเป็นกระหังไปด้วย มองออกไปข้างนอก เห็นฝนหยุดตกแล้ว จึงเข็นรถซาเล้งออกมาจากที่ตรงนั้น แล้วขึ้นนั่งถีบออกไปทันที ขืนอยู่ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะดูคนพวกนั้นไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ กลับมาถึงที่พัก ซึ่งก็เป็นที่รวมของพวกคนอาชีพเดียวกันนี่แหละ มองเห็นบางคนยังนั่งกินเหล้ากันอยู่ จึงเดินเข้าไปร่วมวงด้วย และเล่าเรื่องที่ได้ประสบพบมาให้กับเพื่อนๆได้ฟัง โอ้โห ได้นั่งคุยกับกระหังเลยหรือนี่ เพื่อนๆได้ฟังเหตุการณ์รู้สึกตื่นเต้น เพราะเคยได้ยินคนพูดถึงซอยนั้นอยู่บ่อยๆ ว่ามีกระหัง เจอกันมาหลายคนแล้ว แต่แถวนี้เขาก็ลือกันว่ามีกระสือด้วยนะ นายแดงพูดขึ้น มีด้วยหรือ ข้าไม่เคยได้ยิน ลุงดำเริ่มสนใจ มีสิ ก็นางน้อยที่อยู่บ้านตรงชายป่าละเมาะนั่นไง นายแดงยืนยัน นางน้อยที่เดินเก็บของเก่าอย่างพวกเราเนี่ยนะ เออ คนนั้นแหละ และตอนนี้เห็นว่ามีแฟนใหม่ด้วย ไม่รู้มันอยู่ด้วยกันยังไง ลุงดำได้ฟังก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะเห็นนางน้อยก็ใช้ชีวิตอย่างคนปกติธรรมดาทั่วไป ยังเคยพูดคุยกันบ่อยๆ ไม่น่าจะเป็นกระสือไปได้ แล้วใครกัน แฟนใหม่ของนางน้อย ลุงดำถามขึ้น ข้าก็ไม่รู้จัก เป็นคนที่อื่น ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก แต่ก็ขยันขันแข็ง เคยเห็นไปช่วยหาของอยู่บ่อยๆ ที่แหล่งทิ้งขยะหลังหมู่บ้าน ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พวกคนเก็บของเก่ามักจะมาเดินหาเก็บสิ่งของต่างๆ เพราะเป็นขยะหลายๆที่มารวมกัน วันนั้นลุงดำเข้าไปหาของที่นั่นเผอิญเจอกับนายแดงจึงแวะคุยกัน มองไปอีกด้านหนึ่งก็เห็นนางน้อยเดินหาของอยู่ด้วยเหมือนกัน เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆนั่นไง คนนั่นแหละแฟนใหม่ของนางน้อย นายแดงบอกกับลุงดำซึ่งก็กำลังมองอยู่เหมือนกัน สังเกตดูมีท่าทางแปลกๆ เหมือนกับกำลังเดินหาอะไรกินมากกว่า ดูแปลกมาก ถ้าหิวก็ควรจะกลับไปกินที่บ้าน ไม่ใช่มากินอยู่ที่กองขยะอย่างนี้ ลุงดำกับนายแดงเดินหาของไปเรื่อยๆ เดินไปใกล้กับที่นางน้อยยืนอยู่ ดูนางน้อยก็เป็นปกติธรรมดา แต่เมื่อได้เห็นหน้าแฟนใหม่ของนางน้อยชัดๆ ลุงดำถึงกับอึ้งยืนนิ่งไปชั่วขณะ เช่นเดียวกับชายผู้นั้น ก็มีอาการไม่ต่างกัน เมื่อเห็นหน้าของลุงดำ และทั้งสองฝ่ายก็เดินแยกกันไป นายแดงสังเกตเห็นอาการของคนทั้งสองก็รู้สึกประหลาดใจ จึงถามขึ้น รู้จักชายผู้นั้นด้วยเหรอ รู้สิ ก็คนนี้แหละ ที่ข้าเจออยู่ในตึกร้างกลางซอยในคืนนั้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ